สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า อยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างเช่นเคยค่ะ และก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชนนะคะ พร้อมกับยานพาหนะและยุทโธปกรณ์ เข้าดำเนินการช่วยเหลือโดยการนำน้ำดื่มนำอาหาร แจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัย และบรรจุกระสอบทรายทำผนังกั้นน้ำและได้จัดเตรียมกำลังพลนะคะ พร้อมกับให้การดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อได้รับการร้องขอ ณ ตลาดสายลมจอย ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดตรวจการปฏิบัติในการผ่อนคลาย และใช้มาตรการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา โดยลงกันไปในพื้นที่ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ตลาดศูนย์การค้า ห้างสรรพสินค้าซิตี้มอลล์นะคะ ซึ่งผลการตรวจอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ผู้ประกอบการ ผู้รับบริการ ผู้ให้บริการต่างก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคนะคะโดยชุดตรวจของเราได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ ในเรื่องการเข้าสู่มาตรฐานความปลอดภัยชาและชาพลัดเพื่อประโยชน์ของผู้ให้บริการและผู้รับบริการนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ